ได้ยินมาว่า
ได้ยินมาว่า โรงเรียนแม่ทะพัฒนศึกษามีห้องน้ำแห่งความสุข
โรงเรียนแม่ทะพัฒนศึกษามีห้องน้ำแห่งความสุข
ว่าตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายสุขาดี มีความสุข และเสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ
สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค แห้ง ไม่มีกลิ่นเหม็น
สุขลักษณะ กระดาษชำระที่เพียงพอและเจลแอลกอฮอล์ ถังขยะสำหรับไว้ทิ้งกระดาษชำระ ปลอดภัยปลอดเชื้อ
สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชาย เพศหญิง มีแบบนั่งยอง นั่งราบ ใช้ได้ตามความถนัดและความสะดวกของเราค่ะ
สบาย ที่นี่ ครู นักเรียน ประชาชนทั่วไป ใช้ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก
สวยงาม โรงเรียนของเราตกแต่งด้วยสีสันสดใสสวยงาม มองแล้วน่างามตา